จักจั่นในอเมริกากำลังการระบาดอย่างหนัก จักจั่นนับหมื่นล้านตัวโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน ชาวบ้านในพื้นที่ พวกเขาเรียกได้ว่าทรมานจนพูดไม่ออก แค่เปิดปากก็อาจจะกินจักจั่นเข้าไป ดูนี่สิ จักจั่นบินเต็มท้องฟ้าอย่างยิ่งใหญ่และน่าตกใจ แทรกซึมไปทุกที่ พวกมันกระจายตัวออกไปจนเต็มไปทั่ว พื้นดินลำต้นต้นไม้พุ่มหญ้าและลานบ้าน แม้กระทั่งไปเกาะอยู่บนหน้าของไบเดนโดยตรง แต่เรื่องนี้ยังไม่ใช่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแทบจะหมดความอดทนที่สุด คุณเคยได้ยินเสียงจักจั่นสองตัวร้องไหม แล้วถ้ามีจักจั่น100 ล้านตัวร้องล่ะ ท่านจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรดี จักจั่นถูกมองว่าเป็นแมลงที่มีเสียงดังที่สุดในโลก ตัวผู้จะส่งเสียงร้องในช่วงที่กำลังหาคู่ เสียงร้องของจักจั่นสามารถดังได้ถึง 70 เดซิเบล ไม่ต่างจากการที่รถยนต์อยู่ตรงหน้าคุณแล้วบีบแตรอย่างแรง เมื่อจักจั่นระบาดมันร้องพร้อมกันเป็นหมื่นล้านตัว เหมือนกับการอาศัยอยู่ในสถานีรถยนต์ใหญ่ เสียงรถยนต์นับไม่ถ้วน ดังต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนอยู่ข้างหู นอกจากการโจมตีด้วยคลื่นเสียง ชาวอเมริกันยังต้องรับมือกับการโจมตีทางชีวภาพ เพราะถ้าประมาทแม้แต่นิดเดียว ก็อาจโดนฉี่ของจักจั่นฉี่ใส่เต็มตัว นี่ไม่ใช่เรื่องพูดให้ตกใจเล่น จักจั่นดื่มน้ำทุกวัน เท่ากับน้ำเลี้ยงจากเนื้อไม้ที่หนักกว่า 300 เท่าของน้ำหนักตัวมัน และน้ำเลี้ยงนี้ประกอบด้วยน้ำถึง 95% แมลงเหล่านี้ที่หนักเพียง 2 กรัม สามารถฉีดพ่นเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ ฉีดเป็นสายฉีดที่ยาวและบาง น้ำที่จักจั่นฉีดออกมามีพลังแรงมาก ความเร็วของการฉีดสามารถสูงถึง 3 เมตรต่อวินาที เมื่อพูดมาถึงตรงนี้ก็เกิดคำถามขึ้น ทำไมจักจั่นในอเมริกา ถึงได้ระบาดอย่างหนัก แต่ในประเทศเรากลับพบเห็นได้น้อย ติดตามฉันไว้นะตอนหน้าเราจะพูดเรื่องนี้ต่อ คุณเคยเห็นสัตว์ตัวเล็กแบบนี้ไหม มันซ่อนตัวอยู่นานถึง 17 ปี แต่กลับมีชีวิตอยู่ได้เพียง 2 เดือน ราคาสูงสุดตัวละ 2 หยวน แต่ในอเมริกากลายเป็นภัยพิบัติ ถ้าอยู่ในประเทศจีน ในสายตาของทุกคน คือเงินนับพันนับหมื่นดอลลาร์ ทำไมในอเมริกาถึงกลายเป็นภัยพิบัติได้ มาทำความรู้จักข้อมูลพื้นฐานก่อน จักจั่นที่ระบาดในอเมริกา เป็นจักจั่นตามวงจร ชนิดหนึ่งมีวงจรชีวิต 17 ปี มีลำตัวยาว 2.5 เซนติเมตร ปีกมีสีน้ำตาลโปร่งแสง ดวงตามีสีแดง มีอายุขัยเพียงไม่กี่เดือน ตัวผู้จะตายทันทีหลังจากผสมพันธุ์ ตัวเมียจะอยู่บนกิ่งไม้ และตายหลังจากวางไข่ ในปีถัดมาไข่จะฟักเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนจะมุดลงใต้ดิน ขยายพันธุ์ในโพรงดินและกลายเป็นดักแด้ ตลอดชีวิตของพวกมัน ส่วนใหญ่มักใช้เวลาอยู่ใต้ดิน โดยดำรงชีวิตจากการดูดน้ำเลี้ยงจากรากไม้ หลังจากอยู่ในนี้มานานกว่า 10 ปี ก็จะโผล่ขึ้นมาจากดิน และเริ่มต้นวงจรชีวิตใหม่ ปี 2024 เป็นปีที่หาได้ยาก วันที่จักจั่นสองชนิดโผล่ขึ้นมาจากดินพร้อมกัน จักจั่นสองชนิดนี้จะปรากฏพร้อมกันทุกๆ 221 ปี ถึงจะปรากฏพร้อมกันหนึ่งครั้ง ครั้งสุดท้ายที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ คือในปีคศ 1803 ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่า ในบางพื้นที่ปีนี้บนพื้นที่ 1 เอเคอร์ อาจมีจักจั่นปรากฏขึ้นไม่น้อยกว่า 1 ล้านตัว ภัยพิบัติจักจั่นในสหรัฐ รุนแรงถึงขนาดไหน พวกมันจะแห่กันมาบนถนน ส่งผลต่อระยะเบรกทำให้เกิดอุบัติเหตุ แม้กระทั่งบินชนเครื่องบิน ดังนั้นชาวอเมริกันจึงพยายามคิดหาวิธี หาทางจัดการ บางคนเลือกที่จะขึงตาข่ายบนต้นไม้ เพื่อพยายามจับพวกมันทั้งหมดในครั้งเดียว บางคนฉีดยาฆ่าแมลง แต่ยานั้นไม่เพียงแค่ฆ่าจักจั่น ยังทำลายสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมอื่น ฮ่าฮ่าก่อให้เกิดความเสียหายไม่น้อย ชาวอเมริกันจนปัญญา แต่ชาวเน็ตจีนกลับบอกว่า สิ่งที่พวกเขาขาดคือพ่อครัวชาวจีน ตุ๋นทอดเด็กยังน้ำลายไหลจนร้องไห้ จริง ๆ แล้วจักจั่นมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก แม้กระทั่งยังเป็นสมุนไพรจีนอีกด้วย ติดตามตอนหน้าแล้วเราจะพูดถึงต่อไป คนจีนจัดการกับภัยจักจั่นอย่างไร อาหารจานเด็ดชื่อดัง มารู้จักกับจักจั่นทอดกัน ปี 2022 เหอหนานเกิดภัยจักจั่นที่พบได้ยาก แต่คนท้องถิ่นกลับเปลี่ยนของเสียให้เป็นของมีค่า โดยจับจักจั่นจนมีรายได้เกินพันต่อวัน จักจั่นที่ผ่านการแปรรูปพิเศษ ไม่เพียงแต่มีรสชาติแปลกใหม่ แต่ยังอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ อย่างในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเจ้อเจียง เช่นเมืองจินหัวและลี่สุย จักจั่นเป็นเสมอมา อาหารยอดนิยมบนโต๊ะในฤดูร้อนของท้องถิ่น ได้รับความนิยมมากกว่ากุ้งเครฟิชเสียอีก ราคาของจักจั่นทอดหนึ่งจาน โดยทั่วไปอยู่ที่ระหว่าง 50-60 หยวน ร้านอาหารระดับดาวบางแห่ง ถึงกับขายได้มากกว่า100หยวน นอกจากนี้ยังมีชาวลี่สุยเล่าให้ฟังว่า จักจั่นป่าขายได้ถึง 260 หยวนต่อครึ่งกิโลกรัม ในตอนกลางคืนสามารถจับได้มากถึง5ครึ่งกิโลกรัม ถ้าคำนวณแล้ว 10 วันจะสามารถทำเงินได้หมื่นหยวน ว่ากันว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการจับจักจั่นคือหลังเวลา3 ทุ่มรอพวกมันไต่ขึ้นไปบนต้นไม้ ลอกคราบ ช่วงนี้ร่างกายของจักจั่นจะเป็นสีขาว คล้ายกุ้ง แค่เก็บตัวจักจั่นที่ยังอ่อนนุ่ม แล้วนำไปต้มในน้ำเดือดประมาณ 1 นาที จากนั้นจึงบรรจุในถุงสุญญากาศนำไปแช่ในตู้เย็นเพื่อเก็บรักษา การที่ผู้คนชื่นชอบการกินจักจั่นเช่นนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีเหตุผล มีงานวิจัยที่ค้นพบว่า ภายในตัวจักจั่นทองมีกรดอะมิโนและโปรตีนในปริมาณมาก รวมทั้งแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการในปริมาณเล็กน้อย โดยที่กรดอะมิโนที่เหมาะสมกับร่างกายมนุษย์ คิดเป็น 46.63%ของปริมาณกรดอะมิโน กรดไขมันที่เหมาะสมต่อการดูดซึมของร่างกาย คิดเป็น 77.27%ของปริมาณไขมันทั้งหมด ที่สำคัญไปกว่านั้น สารที่มีอยู่ในตัวจักจั่นทองในปริมาณสูงสุด กรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวชนิดโอเลอิก มีปริมาณสูงถึง 66.8%อย่างน่าทึ่ง หรือว่าในสักวันหนึ่ง วิธีการจัดการการระบาดของจักจั่นในสหรัฐ อาจกลายเป็นการส่งออกไปยังจีนจริง ฮ่าฮ่าหากชอบวิดีโอของฉันโปรดติดตามฉันด้วย เจอกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้า